พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตุเสด็จแทนพระองค์ไปทรงบำเพ็ญพระกุศลในโอกาสครบ สองร้อย ปีวันประสูติสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ (สา ปุสฺสเทโว) สมเด็จพระสังฆราช วันนี้เวลา สิบนาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตุเสด็จไปยังพระอุโบสถวัดราชประดิษฐสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารเขตพระนครกรุงเทพมหานครทรงบำเพ็ญพระกุศลในโอกาสครบ สองร้อย ปีวันประสูติสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ (สา ปุสฺสเทโว) สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ เก้า แห่งกรุงรัตนโกสินทร์สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ (สา ปุสฺสเทโว) สมเด็จพระสังฆราช ประสูติเมื่อวันพฤหัสบดีแรม แปด ค่ำเดือน เก้า ปีระกา พุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบหก พระองค์ทรงบำเพ็ญพระสมณกิจเป็นอเนกประการ ทรงแตกฉานพระธรรมวินัยและพระไตรปิฎกเป็นอย่างมาก ซึ่งเมื่อครั้งดำรงสมณศักดิ์ที่สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์นั้น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า มีพระบรมราชโองการให้รวบรวมพระสูตรและพระปริตรต่างๆ เพื่อจัดพิมพ์หนังสือสวดมนต์รวมพระสูตรและพระปริตรต่างๆ สำหรับพระราชทานแด่พระภิกษุสงฆ์ตามพระอารามต่างๆ ในคราวออกพระเมรุ สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้ากนนาภรณ์เพชรรัตน์เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม นับได้ว่าเป็นหนังสืออนุสรณ์งานศพเล่มแรกของไทย อีกทั้งยังเป็นหนังสือสวดมนต์ภาษาไทยเล่มแรกที่ตีพิมพ์ในประเทศไทยอีกด้วย